สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวร้านกุ้งเป็นๆนะครับ จะมาทำการสุ่มชั่ง กุ้งนะครับ เพื่อเช็คมาตรฐานของการขายครับ มาตรฐานในไซส์นะครับ กุ้งอันนี้ที่เราจะสุ่มครับ เป็นกุ้งไซส์หกร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวพี่ธงช้อนขึ้นมาให้ลูกค้าดูหน่อย หกร้อยห้าสิบนะครับหกร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นกุ้งตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งมาตรฐานของไซส์ของเราเนี่ยครับ จะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ ตัวโลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า มันได้ไซส์หรือเปล่าครับ ทางร้านกุ้งเป็นๆนะครับ จะมีการ เช็คมาตรฐานนะครับ มาตรฐานนะครับของไซส์กุ้งเนี่ยครับ ทุกวันนะครับ โดยเราจะสุ่มสุ่มชั่งนะครับ สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เพื่อให้ลูกค้าครับได้ สินค้าที่ตรงไปตามมาตรฐานที่ทางร้านได้แจ้งไว้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองตักชั่งหนึ่งโลนะหนึ่งโลพี่มันเก้าถึงสิบตัวเนี้ยก็เกือบได้แล้วมั้งลองดูดิ ชั่งก่อนเลย อ่ะ ไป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 ดูกันนะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับนะอยู่ที่เก้าถึงสิบตัวโลครับนี่ครับ อ่า อ่ะพี่ลองไม่ใส่อีกตัวที่ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ อ่า ดูนะครับ มาตรฐานงานของร้านเราครับ ใส่ตัวครับ อ่ะได้หนึ่งโลนะครับหนึ่งโลนะนะครับอ่ะพี่ลองลองนับดิว่ามันได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อันนี้ถือว่าหลุดไซส์นะครับสิบเอ็ดตัวถ้าเกิดว่ามีการหลุดไซส์แบบนี้ครับเราก็จะทำการคัดไซส์ใหม่นะครับคัดไซส์ใหม่ครับเพื่อให้มันได้ตามมาตรฐานที่เราแจ้งกับลูกค้าไว้นะครับ สำหรับร้านเรานะครับกุ้งที่เราใช้นะครับ ลูกค้ามั่นใจได้ครับว่าถ้าสั่งกุ้งเป็นครับก็ต้องได้กุ้งเป็นๆอ่ะพี่เอาคืนลงบ่อเลย สั่งกุ้งเป็นต้องได้กุ้งเป็นๆครับดิ้นๆครับเห็นไหมครับดิ้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทำการคัดไซส์ใหม่ครับแล้วเราก็จะสุ่มใหม่จนกว่าจะได้นะครับ